สูตรต่อมาครับสูตรที่ 48 ตอนหนังสือผิดนะ แก้เป็น สระโลโปด้วยนะสระโลปาแก้เป็นสระโลโปผิด หลัง นะหลังนี่นะ หลังสระโลโปมาเทสัพยาทิมหิใส่อัคเรนะครับ ยกเข้ามานะแล้วก็หลังสระโลเปใส่กเตนะใส่ไปก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ตัดบท ส่วนนี้มีกี่บทเนี่ยส่วนนี้มีกี่บท ฮะ หนึ่งบทสองบทสามบทสี่บทห้าบทครับ ใช่ไหม บอยมีกี่บท อ้าวยังไง4 หรือ 5ไม่เขาไม่บอกว่าเป็น4 5เนี่ย 5ก็ได้อ่ะเฮียดเห็นด้วยไหม5นะ อันนี้สาระเราโปรบทหนึ่งนะ อาเทสะหรืออาเทสะปยาทิมหิบทหนึ่งสระโลเปบทหนึ่งตุบทหนึ่งกติบทหนึ่ง ไม่เชื่อดูนะครับ5บทไหม เอาตัดเลยครับ สาระโลโปติเอกังปะทังอามาเทสปยาทิมหีติเอกังปะทังสาระโลเปติเอกังปะทังตุติเอกังปะทังปกติติเอกังปะทังวิภัตยันตปะทวิภาคาวเสนะปัญจปะทมิตังสุตันติทัตตพังสาระโลโปติเอกังปะทัง อามาเทสัพยาทิมหิติเอกังปะทังสาระโลปิติเอกังปะทังตุติเอกังปะทังปกติติเอกังปะทังวิภัตยันตปะทวิภาคาวเสนะปัญจปะทมิทังสุตันติทัตตพังสาระโลโปติเอกังปะทังอามาเทสัพยาทิมหิติเอกังปะทังสาระโลเปติเอกังปะทังตุติเอกังปะทังปกติติเอกังปะทังวิภัตยันตปะทวิภาคาวเสนะปัญจปะทมิทังสุตันติทัตตพัง ตัวนี้เป็นอะไรครับเป็น โลปะวิธิสูตรนะโลปะวิธิสูตร ตัวตูศัพท์นี่เขา มีอัดห้ามครับ อัดห้ามนะ มีตัวตามมาไหม เร็ว ไม่มีเนาะ ไม่มี ใส่เนี่ยนะใส่โหติมานะ ตัดบทได้ด้วยนะสาระโลโปบทหนึ่ง อามาเทสาปยาทิมหิบทหนึ่ง สาระโลเป บทหนึ่งตูบทหนึ่งแล้วก็ปกติบทหนึ่งห้าบท ตัวนี้ใส่โหติมาด้วยนะครับใส่โหติมานะ แปลมาก่อนสระโลโป อ่านว่าการลบ สระหน้าอ่านว่าการลบสระหน้านะครับ โหติ มีกตาตัวเดียวโหติย่อมมี ย่อมมี อัคเร ในที่อักขระในที่อักขระนะ อามาเทสาปยาทิม หิอันมีอังวิพัต ตัวอาเทศ และ ปัจจัยเป็นต้น อยู่เบื้องหลังนะครับ เดี๋ยวค่อยว่ากันนะมียกศัพท์อยู่ แปลงรอบมันก่อนสระโลโป อันว่าการ ลบสระหน้าโหติย่อม มีอัคเร ในที่อักขระ อมาเทสาปยาทิมหิอันมี อังวิพัต อังวิพัตอะไรครับตัวอาเทศ และปัจจัยเป็นต้น ตรงนี้ทำไมผมแปลว่าลบสระหน้า เพราะมีอะไร นิมิตยือ นิมิตคืออัคเร ถ้าเห็นสตมีเพชรแสดงว่าเป็นวิธีของ ตัวหน้าใช่ไหม ของตัวหน้าใช่ไหมถูกลบอ่ะ ต่อมา นี่ สระโลเปคันเมื่อลบ สระหน้ากเตถูกกระทำแล้วก็คือลบสระหน้าแล้ว นี่ ปกติ ความเป็นปกติ เนี่ยโหติ ย่อมมีตุ ตุตุห้าม ห้ามนะครับ ห้ามลบบ้าง ห้ามลบบ้างนะตุห้ามลบบ้างคือมีอัดห้ามนะครับ เข้าใจนะแต่ว่าห้ามลบบ้างเพราะว่าบางทีเนี่ยศัพท์นี้นะเดี๋ยวเขียนดูก่อนครับ ภิกขุกับ อินีนะ จะลบหน้าได้ไหม ห้ามลบบ้างคือห้ามลบข้างหน้าตุสัมห้ามไว้ครับ เห็นไหมภิกขุกับอินีปัจจัย ใช่ไหม ตุสัมเนี่ยห้ามไว้ห้ามอะไรครับห้ามลบสระข้างหน้าถ้าลบสระหน้าเป็นอะไรภิกขินี มีไหม ไม่มีต้องลบสระหลังด้วยวาโรอาสะ รูปาสำเร็จรูปเป็นภิกขุณี ตรงเนี้ยตูศัพท์ตัวนี้ห้ามอุทาหรณ์ตัวนี้ครับ เข้าใจนะ เพราะนั้น เป็น โลปะวิธินะ คำสั่งนะครับคำสั่งนะ กำหนดให้ดีนะ ก็คือว่า นิมิตคือเป็น อักษรอักษรนี่ในสูตรนี้นะ หมายเอาทั้งพยัญชนะทั้งสระเลยครับ หมายเอาทั้งพยัญชนะและสระ เป็นเหตุให้ลบสระหน้าเมื่อลบแล้ว เมื่อลบเสร็จแล้วให้ปกติทันทีเลยนะ เมื่อลบเสร็จแล้วให้ปกติทันทีคือห้ามทำการ นะครับ การเปลี่ยนแปลงด้วย วิธีวิการ นะลบพอลบหน้าวิการนะครับ วิการหลังใช่ไหม ลบหน้าทีฆะ หลัง อย่างนี้เป็นต้น ที่เราเรียนมาเนี่ย เพราะนั้น วิธีนี้มันเหมือนกับว่า เป็นคำสั่งไหม คำสั่งของผู้ บังคับบัญชาไหม คำสั่งข้างหน้ากับคำสั่งข้างหลังอันไหนมีอำนาจมากกว่ากัน ข้างหลังเหมือนกันสูตร หน้ากับสูตรหลัง สูตรไหนมีกำลังมากกว่ากัน สูตรหลัง บริภาษาว่า ปุป พาปเรสุประวิธิพระวา ใช้ไม่เป็นนะใช้ไม่เป็นท่องแล้วไม่ใช้ ผมบอกให้นะ ฝึกใช้ ปุพาปะระปะเร ปุพาปเร สุประวิธิ ภระวาบรรดาสูตรหน้าและสูตรหลัง ทั้งหลาย นะ วิธีก็ได้นะบรรดาวิธี หน้าและวิธีหลังทั้งหลายวิธีข้างหลังมีกำลัง กว่านะครับ นะเพราะตลานะ เพราะวาก็ได้นะครับมีกำลังนะ โอเคนะครับเพราะนั้นเข้าใจแล้วนะ ใจความของสูตรนี้หมายถึง <coughs> ในที่ที่มีอักขระอยู่เบื้องหลัง มีอะไรบ้างอ่ะอังวิพัตน์ เป็นนิมิตเป็นสระใช่ไหมอังนะ แล้วก็ ตัวอาเทศ นะ เดี๋ยวอาเทศจากไหนค่อยมาดูนะครับแล้วก็ตัวปัจจัยที่เป็นสระหรือเป็นพยัญชนะก็มีครับ เป็นต้นอยู่ข้างหลัง เป็นเหตุให้ลบสระข้างหน้าเมื่อลบแล้ว ให้ปกติทันทีเลยครับ ให้ปกติทันทีนะ แค่นี้นะพักก่อนนะ เดี๋ยวค่อยดูเนื้อความของสูตร